สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนั่น ก็คือการมีเวลาอยู่คนเดียวบ้างการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่า เราไม่มีเพื่อนหรือว่าเราเหงาเสมอไปนะคะ จริงๆ แล้วการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสุขภาพจิตใจของเราเลยละมันช่วยให้เราได้พักผ่อนได้ทบทวนตัวเอง และได้ทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ลองคิดดูสิคะเวลาที่เราอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาเราอาจจะต้องคอยแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ต้องคอยปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นทำให้บางทีเราลืมไปว่าจริง ๆ แล้ว เราต้องการอะไร แต่พอเราได้อยู่คนเดียวเราก็จะมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำจะนอนดูหนัง ทั้งวันจะอ่านหนังสือเงียบๆ หรือจะนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยก็ได้ทั้งนั้น การอยู่คนเดียวยังช่วยให้เราได้สำรวจตัวเองมากขึ้นได้ทบทวนเป้าหมายในชีวิต ได้คิดถึงสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วเราจะใช้เวลาอยู่คนเดียวให้คุ้มค่าได้อย่างไรบ้าง ง่ายๆเลยค่ะแค่หาเวลาสักหน่อย ในแต่ละวัน หรือในแต่ละสัปดาห์ เพื่อที่จะอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง อาจจะเป็นการตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟเงียบๆ หรือการไปเดินเล่นในสวนสาธารณะคนเดียว หรือแม้แต่การนั่งสมาธิสักสิบถึงสิบห้านาที ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ที่สำคัญคือพยายามตัดขาดจากโลกภายนอกบ้างปิดมือถือปิดทีวีแล้ว หันมาฟังเสียงของตัวเองบ้างแล้ว คุณจะพบว่าการอยู่คนเดียวมันดีกว่าที่คุณคิดเยอะเลยค่ะ อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวนะคะลองเปิดใจ ให้กับการอยู่คนเดียวดูแล้ว คุณจะพบว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นค่ะ